โอ๊ย โอ๊ย
ตัวเอง ทำไรอ่ะ
หืม เขาอยากกินอ่ะแต่มันดึกแล้วเดี๋ยวเขาอ้วน
โอ้ย นี่ จะกินก็กินไปเถอะ ไม่อ้วนหรอกนี่มันมาม่ารสต้มยำกุ้งแซ่บเลย มันไม่ใช่รสปลาเค็มนะจะมาจ้องแล้วที่กินกับข้าวเปล่ามันจะอร่อยอ่ะ
โอ้ยตัวเองก็เขากลัวอ้วนนี่นามันดึกแล้วอ่ะ
มันไม่อ้วนมันกินไม่เถอะแค่ เจ้าเนื้อนิดหน่อยเองเจ้าเนื้อนิดหน่อยเอง
นี่ไง นี่ไงตัวเองว่าเขาอ้วนเหรอ
ไม่ไม่ได้บอกว่าอ้วนหมายถึงว่า แบบคือถ้าอ้วนมันก็น่ารักดีมันก็ไม่เป็นไรหรอกเราโอเค
ถ้าอ้วนก็น่ารักดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมเป็นไร
ตัวเองว่าเขาอ้วนน่ะ
ตัวเองขอโทษนะกูยังไม่ได้พูดว่ามึงอ้วนเลยคือหมายถึงว่าตอนนี้มันยังไม่ได้อ้วนแล้วก็กินตอนนี้มันไม่ได้อ้วนหรอก แต่ระวังจะอ้วนนะเอองี้เออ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 
อ้วนตัวเองว่าเขาอ้วนเมื่อกี้
ตัวเองตัวเองกวนตีนครับปะเนี่ย
ไม่ได้กวนตีตัวเองบอกว่าถ้ากินแล้วเดี๋ยวเขาอาจจะอ้วนแล้วตัวเองบอกให้เขากินไงเพราะฉะนั้นตัวเองก็คือว่าเขาอ้วน
ตัวเองไม่ได้อ้วน เอางี้ ตัวเอง ตัวเองไม่ได้อ้วนเลย กินก็ไม่อ้วน สิ่งที่มันน่าห่วงกว่าอ้วนหรือไม่อ้วนน่ะถามจริง
อืม
ตัวเองจะนอนแล้วอะหน้าฉ่ำขนาดนี้เลยเหรอ
สวยไงตัวเอง
ตัวเองดูละครหลังข่าวเยอะไปปะเนี่ยถามจริง เนี่ย
เออก็เขา
แล้วแต่งหน้าเยอะขนาดนี้เดี๋ยวก็ไม่ได้นอนกันพอดี ดูนี่
เขาแค่อยากสวยเท่าเบอร์ตองของตัวเองอะ
ตัวเองสวยอยู่แล้วเอางี้ กินได้ มันไม่อ้วน แต่ต่อให้อ้วนก็รักอยู่ดี
ก็นี่ไงตัวเองว่าเขาอ้วนไงใช่ไง
กูยังไม่ได้พูดว่ามึงอ้วนเลยคือตัวเอง ตัวเองไม่ได้อ้วนแต่ถ้ากินเยอะๆเดี๋ยวมันจะอ้วนแต่ตอนเนี้ยไม่อ้วนแค่เจ้าเนื้อ
เออ อ๋อ อ้วนกว่าผู้หญิงที่ที่ตัวเองไปมาไหม ฮะ ดีๆนะกลับบ้านดึกดื่นร้องเพลงเสร็จแทนที่จะกลับบ้านก็แวะอาบน้ำก่อนตลอดอะกลับมาตัวเองไม่รู้ว่าเขาได้กลิ่นสบู่อะฮะ
ตัวเอง ตัวเอง ตัวเองบล็อกเบอร์บล็อกไลน์เพื่อนเขาได้ปะ เพื่อนเขาเล่าให้ฟังใช่ปะไม่จริง ไม่จริงเอางี้ ตัวเองจะอ้วนหรือไม่อ้วนไม่เป็นไรเลย ไปทานให้อร่อยอิ่มจะได้สบายใจตัวเองจะได้ไม่ว่าเขา
ไม่
เอา
กินสบู่ก่อนทำไม ติดใจอะไรฮะ
ตัวเองอย่าอย่าพานไปเรื่องอื่นสิเอาเรื่องแค่นี้แค่กินมาม่าพอมันไม่อ้วนตัวเองไม่อ่ะเนี่ยมันไม่อ้วนมันเจ้าเนื้อหน่อยแต่ว่าไม่อ้วนนับได้ไหมล่ะ
อย่านะ เนี่ยอย่านะ เขาไปต้มมาม่ากินดีกว่าเขาจะไปแซบคนเดียวกับมาม่าเราลืมผัวที่ชอบแวะไปเลย
แล้วเขาอะ
เวงก็นอนคนเดียวไปเลยคืนนี้อดแซ่บ
ตัวเอง คืนนี้เขาต้องซักมืออีกแล้วเหรอ
ระวังเลอะเตียงนะตัวเอง
เฮ้ย ได้วะ โอ้ยคันเว้ย โอ้ย